เดี๋ยว อะไรไหม
อร่อยมาก
นี่กันอะไรไก่ย่าง
ไก่ทอด
ไก่ทอดนะครับโอ้โหไก่ทอด อร่อยไหม ดูสิ
นี่
อ๋อหกเลยไหมนะ อ้าว ข้าวไก่ทอด อร่อยไหม เป็นไงรสชาติ รสชาติเป็นไงหวานหวาน
นี่โนดู
นี่อะไรไข่เยี่ยวม้าอโนกินเป็นเปล่าเนี่ยไข่เยี่ยวม้าเนี่ย
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นเหรอ ลองกินดูดิอร่อยมากเลยอ่ะมัน
ไม่อร่อยเดี๋ยว
เยลลี่เยลลี่ พี่บัวกินไม่เป็น
ครับไก่ทอดนะครับใช้มือเลยนะครับ
เหมือนเยลลี่เลยอะโน
มันไม่เหมือนมัน
เนี่ย
เหมือนรถผีเลย
เนี่ยดู
มันเป็นรถผีเลย
เห็นเขาชอบพูดอะไรเขาเจอ พวก
มันเป็นรถผีไม่ใช่หรอ
ติดตามช่องอโนนะครับอโนชอบกินข้าวชอบพาเที่ยวพาทัวร์
ชอบ
อโนไปกินของอร่อยอร่อยทีนี้เราอยู่ที่ไหนนะเราอยู่ที่ แซบนัวในสวนนะครับ
แซ่บนัวครัวในสวนแซ่บนัว
แซบนัวครัวในสวนอร่อยทุกอย่างเลยครับ
ดูน้ำจิ้มคือปังมาก
ปลานึ่งครับ
ปลา
นี่ยำ
ปลาบอกว่า
ไข่เยี่ยวม้าไก่ทอดของโปรดของอโน
ปลาหนึ่งไม่ใช่ปลา
ปลานึ่ง
ใส่ปลาแดก
ไม่ใช่ปลานึ่งปลาหนึ่ง
ปลานึ่งไม่ใช่ปลานึ่งปลานึ่ง
ปลาเป็น ปลา
กด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนช่องอาโนพาทัวร์ด้วยนะครับอาโนบอกดิบอกแฟนๆดิกด Subscribe
กด subscribe
กดกระดิ่งด้วย
กดรู
ช่องอาโนพาทัวร์
ช่องโลพาทัวร์
โอเคครับขอบคุณครับ